สวัสดีครับ มาพบกับคลิปฝึก paraphrase โจทย์ของ IELTS กัน วันนี้ก็เป็นตัวอย่าง task ที่ สอง เนาะ โจทย์ โจทย์ โจทย์เขาถามบอกว่า in some cultures ในบางวัฒนธรรมนะ children are often told that they can achieve anything if they try hard enough เด็กๆ เนี่ยก็มีคนบอกเขาบ่อยๆว่า เนี่ยถ้าเกิดว่าพยายามนะ พยายามมากพอทำอะไรก็สำเร็จนะก็คือเน้นที่ความพยายาม ความแข็งขันอุตสาหะ นี่คือข้อเท็จจริงที่เขาบอกมา แล้วเขาถามให้เขียน essay เขาถามว่า what are the advantages and disadvantages of giving children this message? ก็ถ้าไปบอกเด็กอย่างนั้นน่ะ แล้วมันมีข้อดียังไงบ้าง มันมีข้อเสียยังไงบ้าง ตอนเขียน essay ก็อย่างน้อยสอง body เนาะ body หนึ่งก็ list ทำอย่างนี้ดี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 ยังไง แล้วก็อีกอันหนึ่งก็ list เสีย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 เป็นทางลบยังไง ทีนี้เรามาวิเคราะห์คำที่เราจะแบบปรับนะสำนวนกันได้บ้าง อันดับแรกก็คือในบางวัฒนธรรม ก็ถ้าเกิดคิดในแง่ว่าเหมือนเป็นในกลุ่มคนได้ปะในสังคมได้ไหม ในประเทศได้ไหม เปลี่ยนจากวัฒนธรรมเนี่ยอาจจะเป็น society เออนี่ต้องระวังนะ social เป็น adjective เกี่ยวกับสังคม เช่น social media ต้องไปวางไว้หน้าคำนาม แต่ถ้าจะเอาไอ้ตัวสังคมเองเลยอ่ะ มันต้องเป็น society จบด้วย ty ถึงจะเป็นคำนาม หรืออันนี้ก็อาจจะเปลี่ยนเป็นในบางประเทศไปเลยก็ได้ มันก็โอเคอยู่เนาะ in some countries แบบนี้เป็นไปได้ ไอเดียเราอาจจะนึกออกอย่างอื่นอีก คือ culture ที่เป็นวัฒนธรรมเนี่ยอาจจะมองในแง่ของพวกวัฒนธรรมธรรมเนียมแนวคิดนะ ความเชื่ออะไรอย่างเงี้ย มันก็มองไปอย่างนั้นได้ด้วยนะ อาจจะพูดถึง custom นะ custom ที่เป็นพวกธรรมเนียมปฏิบัตินะ อะไรที่เขาชอบทำทำกัน หรืออาจจะมองเป็นลักษณะ belief ก็ได้ คือความเชื่อนะ หรืออาจจะมองเป็นคำว่า values ก็ได้ value ตรงนี้ไม่ได้แปลว่าค่าหรือมูลค่านะ ต้องการคำแปลที่เป็นแปลว่า ค่านิยมอ่ะ ค่านิยมที่เป็นแบบว่าคนเขาเชื่อกันแบบนี้เยอะๆอ่ะ โอเคเนาะ ตัวถัดมา อันนี้เราเคยเจอไปบ้างแล้วเนาะ พูดถึงเด็กๆเนี่ย มันจะมีพูดถึงเรื่อยอะเด็กบ้าง ผู้ใหญ่บ้างนะ ผู้สูงอายุบ้าง children นี่ถ้าเกิดเรา paraphrase เป็นแบบบ้านๆหน่อยนะคำแบบกันเองก็ kids นะ เด็กๆทั้งหลาย แต่ว่าถ้าเกิดแบบกลางๆ กว้างๆคำนี้ก็จะกว้างนิดนึงก็อาจจะพูดถึงว่าเป็น young people นะ คนที่อายุยังน้อยๆอยู่ แต่มันอาจจะน้อยเด็กหรือว่าน้อยหนุ่มสาวก็เป็นไปได้ ค่อนข้างจะกว้างเลย ถ้าเอาคำสวยๆหน่อยนะ ก็อาจจะพูดเป็นแบบคนรุ่นใหม่นะ คนรุ่นใหม่ก็เป็น the new นะ แล้วก็ใส่คำเพราะๆเข้าไป generation อย่างนี้ก็สวยดี ทางการกว่า kids ชอบถูกบอกนะ ไอ้ตัวคำว่า told ตัวเนี้ย เราก็อาจจะมองว่า เอ้ย ถูกบอกในที่นี้มันก็เหมือนสอนป่ะ สอนเด็กใช่ไหมเราก็อาจจะปรับเป็น teach taught taught ก็เป็นไปได้ ถ้าอยากได้คำแบบไฮโซนิดหนึ่ง มันมีคำว่าแบบปลูกฝังอ่ะ ปลูกฝังแนวคิด ปลูกฝังค่านิยมนะ ตัวนั้นคือ instil นี่ ถ้าเป็นอังกฤษอาจจะเขียน L เดียว ถ้าเป็นอเมริกันก็ still เบิ้ล L เหมือนแบบอยู่นิ่งอ่ะ instil สูตรนะ ถ้าจะใช้นะ something into someone นะ คือปลูกฝังแนวคิดค่านิยม ความเชื่ออะไรบางอย่าง เข้าไปในตัวของใคร ในที่นี้ก็คือเด็กๆ โอเคเนาะ ต่อมา นี่ achieve ที่แปลว่าทำสำเร็จ ตรงเนี้ยเขาใช้เป็น verb เนาะ เราก็นึกถึงอะไรอีกที่เป็น synonym กับ achieve ก็อาจจะมี accomplish ซึ่งเป็น verb เหมือนกัน แล้วก็อาจจะนึกถึง verb อีกตัวหนึ่ง ไม่ใช่ verb success นะ success ไม่เป็น verb นะ ต้องเป็น suc อะไร succeed อย่างนี้ แล้วก็พวกนี้มันเป็น achieve something accomplish something ได้ แต่ succeed ต้องเป็น succeed in นะ something พวกนี้เป็น verb หมด ถ้าใครนึกถึง word family อีกก็คือคำหน้าตาประมาณนี้แต่เป็น part of speech อื่นก็ไม่ยาก เปลี่ยนเป็นคำนามได้ด้วยนะ ก็คือถ้าเกิด achieve เนี่ย ก็เติม ment เข้าไปข้างหลัง achievement ก็จะกลายเป็นคำนามนะ accomplish ก็เป็น accomplishment ก็จะกลายเป็นคำนาม แต่ตัวนี้เมื่อกี้อย่างที่คุยไปเนาะ แล้วเราคุ้นเคยได้ยินบ่อยเลย success นี่ ถ้าเป็นฝั่งเนี้ยเติม ment เข้าไป หรือว่าเติมเปลี่ยนจาก succeed เป็น success ก็จะได้เป็นคำนาม นึกถึงกว้างๆไว้แบบนี้ก่อนนะ ว่ามันทำได้หลายอย่าง ตัวหัวใจของเรื่องเราวันนี้ คือเรื่องของพยายามทำอะไรอย่างมาก ๆ ถ้าทำมากเพียงพอมันก็ต้องสำเร็จใช่ปะตัวนี้มันเป็น verb try hard เราก็นึกออกแน่ๆแหละ work hard นะ อันนี้ก็เปลี่ยนจากคำว่า try เป็น work ก็ได้ อันนี้ก็จะเป็น verb เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดเราสลับที่นิดนึงนะ hard work hard work ก็จะเป็นการทำงานหนัก การทำอะไรแบบมุ่งมั่นอุตสาหะ มันจะกลายเป็นคำนามเนาะ try hard work hard เป็น verb บวกด้วย adverb แต่ถ้าเป็น hard work เนี่ยจะเป็น adjective บวกคำนาม มันสลับนิดเดียวปุ๊บมันก็ได้ part of speech ใหม่แล้ว เล่นบท family ได้แล้ว แล้วก็อันเนี้ยอาจจะนึกถึง hard แล้วก็ชอบขีดเนาะ working ได้อีก แล้วก็ไปขยายหน้าคนอ่ะ hard working people hard working individuals แบบเนี้ย ถ้าเขียนแบบนี้ก็จะเป็น adjective ซึ่งในแง่ของ adjective เลยนะ มันก็อาจจะมีคำอื่นอีกที่แปลว่าขยัน นึกออกไหม เช่น diligent แบบนี้นะ หรือถ้าเกิดนึกถึงแบบอุตสาหะ มันก็จะมีรากที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมอ่ะ industrious แบบนี้นะ hardworking diligent industrious พวกเนี้ยอยู่ในกลุ่ม adjective นะ try hard work hard verb hard work noun นะ hardworking diligent industrious adjective ทีนี้ตัวสุดท้ายที่เราจะดู paraphrase กัน ก็คือนี่กับนี่ หลายๆ คนคงนึกออกว่ามันจะทำอะไรได้บ้างเนาะ เราเคยพูดกันไปบ้างแล้วนะ พวกแบบว่า benefits พวก drawbacks แต่ในบริบทเนี้ยเรามองว่าเออ มันส่งผลต่อกับเด็กๆ ใช่ปะมันก็อาจจะพูดถึงเป็นผลกระทบทางบวก ผลกระทบทางลบ คืออันเนี้ยมันไม่ได้ paraphrase เหมือนเดิมไปนะ อันเดิมคือข้อดีกับข้อเสีย แต่ในเคสเนี้ยในโจทย์ข้อเนี้ยอาจจะปรับคำว่าข้อดีข้อเสียไปเป็นมีผลในเชิงบวก หรือมีผลในทางลบกับเด็กๆ พอนึกออกปะตัวที่เป็น advantage เนี่ยเราก็จะขึ้นมาก่อนว่า positive แล้วตัวที่เป็น disadvantage เราก็อาจจะขึ้นว่า negative หรือใครนึก adjective ตัวอื่นออกก็ใส่เข้าไปได้นะ เสร็จแล้วก็ไปบวกด้วยไอ้ตัวพวกผลกระทบอะอาจจะเป็นคำว่า effect ก็ได้นะ อาจจะเป็นคำว่า impact ก็ได้นะ อาจจะเป็นอิทธิพลที่มีต่อก็ได้ เป็น influence ก็เป็นไปได้ และพวกนี้ไปกระทบกับใครใช่ปะก็ on คนที่จะได้รับผลกระทบในที่นี้ก็คือเด็กๆ อะไรแบบเนี้ยอ่า พอเห็นภาพนะ ว่าเอ้ยตอนเนี้ยเรามีอุปกรณ์มากมายเลยที่จะทำการ paraphrase เดี๋ยวเราลองมาเขียนกันดูซิว่ามันสามารถเขียนยังไงได้บ้างจะมีที่ไหมเนี่ย มา ขอ ขอลบตรงนี้ออกนิดนึง จะได้พอมีที่ ชูฟเริ่มต้นนะ เริ่มต้นจาก in some cultures ในหลาย ๆ ในบางวัฒนธรรม ตรงนี้ไอ้ตรงคำว่า some เนี่ยจำนวนหนึ่งเนี่ย เราเพิ่มลดของเราเองได้นิดหน่อยนะ เพราะว่ามันไม่ได้ fix มากว่าต้องเยอะหรือต้องน้อย ส่วนตัวเนี่ยอ่านแล้วรู้สึกว่าแนวคิดอย่างเงี้ยเจอเยอะเจอหลายที่อาจจะไม่ต้องเป็นคำว่า some อาจจะเป็นคำว่า many เป็นคำว่า a lot of อะไรก็ว่าไป หรือถ้าเกิดมันหลากหลายก็อาจจะเป็น various นะฟืฟมาเลย in various แล้วก็เลือกมาคำหนึ่งอาจจะเป็น society Ties เนื่องจากหลายที่ก็เปลี่ยนเป็น ties เติม ies แล้วกัน แล้วก็อาจจะเติมสำนงสำนวนอะไรแถมเข้าไปอีก เช่นแบบเป็นอย่างเงี้ยหลายที่ทั่วโลกเลย all over the world ใส่อย่างนี้เข้าไปก็ได้ ถ้าเกิดจะใส่อะไรเสริมไปจากตัวโจทย์เนี่ยก็ต้องไม่ทำให้โจทย์มันคลาดเคลื่อนไปไกลนักนะ ตรงนี้พอได้ ตรงนี้พอได้ เสร็จแล้ว เราจะเข้ามาท่อนนี้แล้ว วิเคราะห์หน่อย มันมีข้อมูลเนี่ยอยู่สองกระจุกก็คือทำสำเร็จถ้าพยายาม แล้วก็มีเอาไปสอนเด็ก อยากจะทำให้มันสลับที่นิดนึง จะได้ไม่ซ้ำกับโจทย์ เดี๋ยวจะเขียนใหม่ว่า เพราะเขาเชื่อกันว่าถ้าพยายามอะไรแบบนี้มันเป็นเรื่องดีทำให้สำเร็จ จึงจึง จึงเอาไปสอนนึกออกไหมอันนี้เขาบอกว่าสอนว่าอย่างนี้อย่างนี้ เดี๋ยวเราจะสลับไอ้ตัวเอาไอ้ตัวเนี้ยขึ้นไปก่อน ดู keyword หน่อยคำที่เราคิดคิดไว้เมื่อกี้ก็คือนึกถึงว่าเฮ้ยมีคำว่าค่านิยมนะ ค่านิยม อย่างเช่น ค่านิยมที่พูดถึงเรื่องของความเพียรความพยายามเนี่ยเอ่อมันเป็นสิ่งจำเป็นต่อความสำเร็จ ค่อยๆเรียงไงนะ ค่านิยมเรื่องของความเพียรพยายาม เป็นสิ่งสำคัญต่อความสำเร็จ เขาจึงเอาไปปลูกฝังให้เด็กๆกันอ่าเหมือนเดิมนะ ก็ values แล้วเราก็ยกตัวอย่างไปเลยว่า อย่างเช่นนะ ความเพียรพยายาม อืม นึก นึก นึกออกคำเพราะๆคำหนึ่งอะรู้จักคำนี้ไหม perseverance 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 ก็คือความเพียรนี่แหละนะ แล้วก็อาจจะเอาคำว่าความอุตสาหะเข้ามาด้วยก็ได้เมื่อกี้อยู่ไหนอะ industrious ใช่ปะแต่ตรงนี้มันต้องยกตัวอย่างเป็นคำนามใช่ปะก็ an industrious แล้วจะทำให้เป็นคำนามไม่ยากเลย ness เข้าไปนะ ค่านิยมเรื่องความเพียรความพยายามเป็นต้นเนี่ยนะ ถูกมองว่าเป็นสิ่งสำคัญต่อความสำเร็จทุกประการ ก็อาจจะเป็นถูกพิจารณาแล้วกัน are considered เติม ed ใครจะใช้เป็น belief ve ที่เป็นถูกเชื่อว่าก็ได้นะอ่า consider to be the key แล้วก็มีสองสามเรื่องก็อาจจะเติม s ก็ได้ the keys to แล้วก็สู่ความอะไร สู่ความสำเร็จ keys to success แบบเนี้ยเคยได้ยินปะนะ แล้วก็ในทุกๆด้านเลยก็อาจจะเอาของเขามาบ้างก็ได้ anything in anything นี่แหละได้ข้อมูลส่วนนี้กับส่วนนี้มาเรียบร้อย ต้อง paraphrase มาส่วนนี้ เพราะเขาเชื่อกันแบบนี้ เขาจึงเอาไปสอนเด็กๆ and thus นะ ใช้ so ก็ได้ใช่ไหมแต่ว่าตรงนี้อยากจะโชว์คำว่า thus จะได้เพราะขึ้น มักเอาไปปลูกฝัง often แล้วตรงนี้ใช้ passive เหมือนกันนะ เราละ r แล้วเพราะมันซ้ำแล้ว in อุ้ยเขียนผิด instil ช่องสามเนาะ ถูกปลูกฝัง ปลูกฝังไปให้กับใคร in to แล้วก็เด็กๆ ไม่ต้องเปลี่ยนมาก็ได้อะเอาซ้ำบ้าง นี่ก็โชว์คำศัพท์ซะเวอร์ใช่ children นี่ ได้ละ จากประโยคแรกนะ เราก็จะได้เป็น In various societies all over the world, values like perseverance ศัพท์สวยใช่ and industriousness are considered to be keys to success in anything and thus often instilled into children. โอเค เสร็จแล้วอีกหน่อยหนึ่ง เขาก็บอกว่า เออ อันเนี้ยมันมีทั้งข้อดีข้อไม่ดี แล้วก็พูดเป็นกว้างๆไว้ก่อนว่า ซึ่งทำแบบเนี้ยมันก็มีทั้งผลจะมีผลทั้งดีกับไม่ดีต่อพวกเด็กๆ การทำแบบนี้คือการสอนใช่ไหมอาจจะเปลี่ยนเป็น this practice practice ก็คืออันนี้ไม่ได้แปลว่าฝึกปฏิบัตินะ อันนี้แปลว่าแบบการกระทำอะไรอะที่ทำกันอยู่เรื่อยๆอะแล้วก็อาจจะใส่คำแย้งนิดนึงว่ามันมีสิทธิ์เป็นได้ทั้งดีทั้งไม่ดี This practice however นะแย้งแบบไม่ได้มากนิดๆอ่อนๆ สามารถมี can have both แล้วก็ positive and negative ตกกระดานไหมวะ ไม่ตกไม่ตก impact ถ้าเกิดคิดว่า impact มันจะมีหลายข้อเนาะก็อาจจะเติม s เข้าไปเลยแบบนี้ แล้วก็คู่กับ on on อะไรใช่ปะอันนี้เราใช้ children ไปแล้ว ก็อาจจะหยิบคำอื่นขึ้นมาสมมุติเอาคำยาวเลย on The new generation แล้วก็จบ หวังว่าไม่หยุดไม่หลุดกระดานนะ <laughs> อ่าท่อนที่สองที่โจทย์เขาบอกว่า what are the advantages and disadvantages uh, of giving this message to children แล้วก็จะเปลี่ยนเป็น this practice, however, can have both positive and negative impacts on the new generation. คนอ่านที่อ่าน intro ของเราปุ๊บ ก็จะทราบว่าเนื้อหาเราอ่ะจะพูดถึงทางด้านดี แล้วก็ด้านเสียของการสอนเด็กๆแบบนี้ โอเคเนาะอ่ะวันนี้ก็น่าจะได้ศัพท์เพียบเลย ก็เดี๋ยวลองค่อยๆดูไปนะ แล้วก็จดจดคิดตามว่าเออ มันทำอะไรได้หลากหลาย แล้วก็มันไม่ได้มีแค่วิธีเขียนวิธีนี้วิธีเดียวอะ่ะ มันเขียนให้ง่ายๆกว่านี้ก็ได้ มันเขียนให้ยากๆกว่านี้ก็ได้ นี่ก็เป็นตัวอย่างให้ดูไว้นิดนึงว่าเออ มันทำอะไรกับ IELTS ได้เยอะ ถ้าเราอยากได้คะแนนดีๆเนาะ อ่ะวันนี้ก็ขอจบแค่นี้